ประโยชน์ของถั่งเช่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง นะครับ ถั่งเช่านี้สามารถช่วยการทำงานของอินซูลินให้ทำงานได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วประโยชน์ข้อที่หนึ่งของถั่งเช่าคือช่วยลดน้ำตาลในเลือด สอง ตัวถั่งเช่าเองสามารถเพิ่มการทำงานของไต ทำให้คนไข้ที่เป็นเบาหวาน น้ำตาลจะลด ไตจะดี การปัสสาวะจะคล่อง เนื้อไตกลับมาทำงานดีขึ้น แค่สองอย่างนี้ก็ถือเป็นประโยชน์อันมหาศาลแล้วนะครับทางฝั่งเบาหวานสามารถช่วยเพิ่มเบต้าเซลล์ในตับอ่อนได้ทำให้การจับของน้ำตาลดีขึ้นกว่าเดิม น้ำตาลก็ลดนะครับสามคือสารตัวนี้เนี่ยพอมันเป็นโพลีแซคคาไรด์และนิวคลีโอไซด์และพวกตัวออกฤทธิ์โปรตีนหลายๆตัวเนี่ยทำให้เขามีส่วนช่วยในการฟอกออกซิเจน เมื่อฟอกออกซิเจนเยอะเพิ่มเม็ดเลือดแดงได้เยอะเพิ่มการขนส่งได้เยอะทำให้ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้กันแพร่หลายมาก ในกองทัพโอลิมปิกจีนนี่ผมลงไป survey นี่กินเกือบทุกคน เพราะเขามีงบประมาณ นะครับเมื่อกินแล้วทำให้เราไม่เหนื่อย มีกำลังวังชา มีความฟิต มีความรู้สึกที่ดีขึ้น แข่งกีฬาได้มาก เพราะฉะนั้นแล้วนักกีฬาที่ทำลายสถิติโลกที่เล่าให้ฟังครั้งที่แล้ว ตัวจามารีหรือตัวแยกที่กินอยู่ตลอดเวลา